สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมครับวันนี้นะครับผมก็นะครับจะมาแนะนำนะครับและก็มาสอนนะครับในเรื่องของธนบัตร ที่มีราคาให้ทุกคนได้รู้และทราบกันนะครับสำหรับ FC ของ Siam Channel นะครับพร้อมกับทางด้านของนะฮะการประกาศรับซื้อของเราด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีเก็บสะสมอยู่ นะครับหรือใครไปพบเจอในส่วนของธนบัตรที่เราจะให้ข้อมูลในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอแนะนำนะครับเพื่อนๆนักสะสมนะครับตั้งใจฟังข้อมูลให้ดีนะครับเราจะอธิบายอย่างละเอียดที่สุดนะครับให้ทุกคนได้ทราบกันว่าของมีราคาและก็ของที่ไม่มีราคานั้นเป็นเช่นไรนะครับ ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับทาง Siam Channel นะครับในการนะครับประเมินราคา ของแบงค์หรือธนบัตรหรือเหรียญนั้นเราไม่มีการทำใบรับรองใดๆ ให้ทุกคนเสียเงินเสียทองนะครับจึงอยากจะฝากเตือนนะครับ FC และก็นะครับเพื่อนๆอันเป็นที่รักยิ่งนะครับถ้าเกิดว่าท่านมีการส่งนะครับธนบัตรหรือเหรียญใดๆนะครับไปที่เพจใดก็แล้วแต่ นะครับและมีการให้ทำใบรับรองนั้นให้ท่านสันนิษฐานว่านั่นคือมิจฉาชีพนะครับโดยการประเมินราคาที่สูงเกินความเป็นจริงนะครับแล้วทำให้ท่านนั้นนะครับต้องทำใบรับรองก่อนการซื้อขายนะครับส่วนใหญ่แล้ว 99-100% นะครับคือมิจฉาชีพนั่นเอง Siam Channel ไม่มีการทำใบรับรองนะครับกฎข้อเดียวของเราก็คือตั้งใจฟังข้อมูลให้ดีนะครับแบบไหนมีราคาแบบไหนไม่มีราคาดีครับเอาเลยนะครับทุกคนครับวันนี้นะครับจะมาพูดถึงในเรื่องของธนบัตรนะครับ ชนิดราคา10 บาทของในหลวงรัชกาลที่9นะครับ ซึ่งเป็นธนบัตรรุ่นเก่านะครับในส่วนของธนบัตรรุ่นนี้นะครับท่านสังเกตดูง่ายๆและก็ขายได้จริงนะครับในส่วนของธนบัตรนะครับที่ท่านนะครับ เห็นอยู่นี้นะครับ เป็น10 บาทนะครับด้านหน้าจะเป็นภาพพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่9นะครับซึ่งจะมีข้อความกำกับอยู่นะครับก็คือรัฐบาลไทย10 บาทอย่างนี้มีทั้งหมวดตัวเลขและก็นะครับด้านล่างก็มีหมวดตัวเลขเช่นกัน10 บาทบอกราคานะครับ ในส่วนของธนบัตรรุ่นนี้นะครับด้านหลังก็จะเป็นนะครับที่เรียกกันว่าทรงม้าแบบนี้นะครับ รุ่นนี้ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ผลิตออกมานั้น จำนวนมากนะครับซึ่งจำนวนการผลิตเนี่ยมีจำนวนมากและก็มี2แบบให้ท่านเลือกเก็บสะสมกันด้วยนะครับ ในส่วนของธนบัตรนะครับชนิดราคา10 บาทนะครับหลังทรงม้าแบบนี้นะครับจะมีทั้งแบบนะครับมีตัวหนังสือกำกับและก็ไม่มีกำกับนะครับสังเกตดูนะครับ ในส่วนของธนบัตรบางใบนะฮะก็ไม่มีตัวหนังสือกำกับนะครับแต่บางใบนั้นท่านจะเห็นได้ว่านะครับมีตัวหนังสือเนี่ยกำกับอยู่นะครับเป็นหมวดตัวเลขสีแดงอย่างนี้เห็นไหมครับในส่วนของลายเซ็นก็จะมีความต่างนะครับมีความต่างกันนะครับลายเซ็นนะฮะนักสะสมนี่เล่นกันลายเซ็นเขาก็เล่นกันนะครับเห็นไหมครับลายเซ็นเนี่ยนะฮะผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนี้นะครับท่านจะเห็นได้ว่านะครับมีความต่างนะครับนี่เห็นไหมครับ นี่ฮะขออนุญาตครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับลายเซ็นจะมีความต่างกันอยู่นะฮะเห็นไหมฮะทั้งสองลายเซ็นเนี่ยจะต่างกัน นะครับด้านล่างนี้จะเห็นได้ว่านะครับลายเซ็นเนี่ยนะครับจะเป็นเหมือนกันกับใบนี้แต่อยู่ด้านบนเห็นไหมฮะ ซึ่งสลับตำแหน่งกันนะครับบางใบนี่นะครับทุกคนครับต้องบอกว่านี่ครับบางใบนี้มีราคานะครับราคาที่นะครับนักสะสมเขาหากันเนี่ยนะฮะให้ท่านสังเกตนะครับที่ลายเซ็นตรงนี้ก็สามารถขายได้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนิดหนึ่ง นะครับถ้าเกิดว่านะครับลายเซ็นแบบนี้นะครับจำให้ดีนะฮะลายเซ็นแบบนี้นะครับที่เป็นของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนี่นะครับตรงนี้นะฮะลายเซ็นตรงนี้เนี่ยฮะท่านจะจดจำตรงนี้ให้ดีนะครับถ้าลายเซ็นเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นลายเซ็นแบบนี้แต่ด้านล่างเนี่ย ไม่มีตัวหนังสือกำกับอยู่อย่างเช่น120 ปีกระทรวงการคลังนี่นะครับคือเอาง่ายว่าเป็นบุคคลเหมือนจะเป็นบุคคลเดียวกันนะฮะที่เป็นผู้เซ็นนี่นะครับคล้ายๆกันเลยนะฮะ แต่ว่านะครับทุกคนต้องสังเกตให้เป็นด้วยลายเซ็นจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมครับ นะฮะถ้าลายเซ็นเป็นแบบนี้แต่ด้านล่างไม่ได้เขียนตัวหนังสือสีแดงเนี่ยมีราคานะครับราคาค่อนข้างที่จะสูงหน่อย ใบหนึ่งอาจจะ 400-500 นะครับถ้าเกิดว่าเป็นสภาพที่สวยๆแบบนี้ท่านแหนบหนึ่งนี้ก็แพงเหมือนกัน นะครับหลายหมื่นนะฮะว่าอย่างนั้นเถอะนะครับถ้าเกิดว่าท่านมีนะครับแล้ววันนี้นะครับผมก็นะครับจะมีในเรื่องราวของธนบัตรที่มีราคานะครับในรูปแบบที่นะครับต้องบอกว่าเก็บมากรวยมากนะครับหาเงินแสนเงินล้านง่ายๆนะฮะถ้าเกิดว่าใครนะครับอยากจะเอาดีทางนี้ว่างั้นเถอะนะครับหรือว่าใครที่นะครับมีธนบัตร10 บาทแบบนี้อยู่ในมือมากๆนะครับให้ท่านสังเกตดูนะครับด้านหลังของธนบัตรให้ดี ผมมีด้วยกัน2ใบนะครับวันนี้ที่จะมาแนะนำให้กับเพื่อนๆทราบกันนะครับถ้าเกิดว่าใครนะครับมีธนบัตรรุ่นนี้นะครับ ให้ท่านสังเกตด้านหลังให้ดีนะครับให้สังเกตจุดตรงนี้เลยก็คือหมวดตัวเลขนี่นะครับหมวดตัวเลขนี่แหละนะฮะถ้าเกิดว่าธนบัตรนะครับที่เป็นหมวดตัวเลขสีดำอย่างนี้นะครับ ด้านหน้าแบบนี้นะครับและพลิกหลังกลับมานะฮะแล้วปรากฏว่านะครับมีด้านหลังด้วยแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับมีหมวดตัวเลขที่ติดออกมาด้านหลังแบบนี้นะครับของธนบัตรรุ่นนี้นะฮะ ก็จะมีราคาแล้วนะครับถ้าใหม่ๆคมๆนี่แพงหน่อยนะครับ นะฮะจะแพงหน่อยนะฮะเพราะฉะนั้นนี่นะครับทุกคนครับลองดูนะฮะลองดูนะฮะส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเจอนะทุกคนนะจะหายากหน่อยนะครับถึงได้มีราคาแพง นะครับสังเกตดูนะครับส่วนใหญ่เนี่ยนะครับจะไม่มีเห็นไหมฮะแต่ใบนี้เนี่ย จะมีความพิเศษคือจะมีเลขทะลุออกมาด้านหลังแบบนี้นะครับเห็นไหมครับนี่ดูกันง่ายๆอย่างนี้อันนี้คือใบแรกนะครับที่อาจารย์สยามแนะนำนะครับแบบนี้ก็เล่นหากันแพงอยู่นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เก็บสะสมได้นะครับเก็บมากรวยมากหาเงินล้านง่ายๆนะฮะถ้ามีเยอะๆหน่อยถ้าใครไปเจอเนี่ยบางคนบอกว่าขายไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ยทุกคนซื้อมาเลยนะซื้อมาสัก100ก็ได้เดี๋ยวมาขายให้อาจารย์นะ500ถึง1,000นะ ทุกคนก็เก็บสะสมเงินพันได้แบบสบายๆเลยอย่างนี้นะครับอย่างนี้นะเก็บไว้เลยนะครับเก็บไว้เลยซื้อต่อจากเขาเลยถ้าเจอนะครับ ซื้อต่อจากเขาเลยนะครับก็เอามาขายให้อาจารย์นะครับเห็นไหมครับดูง่ายๆแบบนี้ขายได้นะครับมาในส่วนของใบที่2นะครับใบที่2ที่อาจารย์จะแนะนำนะครับ ให้ทุกคนสังเกตนะครับในส่วนของแบงค์รุ่นนี้นะครับแบงค์รุ่นนี้นะครับลองสังเกตดูนะครับส่วนใบนี้เนี่ยอาจารย์เจอนะครับเจอที่นะครับนักสะสมส่งมาขายนะครับส่งมาขายลองดูนะครับว่านะครับทำไมถึงมีราคานะครับในส่วนของธนบัตรใบนี้ รุ่นนี้นะฮะที่ไม่มีนะครับไม่มีตัวหนังสือกำกับอยู่รุ่นนี้เลยนะครับให้ท่านลองสังเกตตรงนี้นะเอาดีๆเลยนะครับตั้งใจดูให้ดีเลยนะเพื่อนๆนะท่านสังเกตดูนะครับหมวดตัวเลขให้ดีนะครับหมวดตัวเลขด้านบนแล้วก็ด้านล่างให้ดี นะครับใบด้านหลังเนี่ยที่อาจารย์จะให้ดูเนี่ยจะมีราคานะครับลองดูนะครับจะทำการเปรียบเทียบระหว่างใบที่มีราคากับไม่มีราคานะครับในส่วนของด้านหน้าเนี่ยนะครับใบนี้ถ้าใบ2ใบอาจารย์ไม่ได้ซื้อนะต้องมีเป็นแหนบแต่ด้านล่างใบเดียวอาจารย์ก็ประเมินนะครับดูนะครับสะสมง่ายๆครับหาเงินแสนเงินล้านง่ายๆที่ Siam Channel นะครับเราซื้อจริงไม่ต้องทำใบรับรองนะสังเกตดูนะครับ สังเกตดูนะครับดูนะครับ ดูนะฮะ นี่มาถึงจุดนี้เพื่อนๆว่านะครับ2ใบนี้มีความต่างกันอย่างไรครับ นักสะสมครับ เห็นไหมครับ ท่านสังเกตเห็นไหมครับถ้าเกิดว่าเป็นนักสะสมตัวยงเนี่ยรู้เลยว่าโอ้ใบนี้หายากแน่ๆมีหน้าถึงได้มีราคานะครับก็คือนะครับด้านหน้าเนี่ยนะฮะจะเห็นได้ว่ามีหมวดตัวเลขใช่ไหมครับแต่ว่าใบด้านล่างเนี่ยไม่มีหมวดตัวเลขครับสังเกตดูนะครับเห็นไหมครับ ไม่มีหมวดตัวเลขนะครับนี่ฮะเห็นไหมฮะจะมีติดๆหน่อยๆมาตรงนี้แต่ตรงนี้ไม่มีนะฮะตำแหน่งที่ควรจะเป็นเนี่ยไม่มีเห็นไหมครับไม่มีนะครับแล้วมาดูในส่วนของตำแหน่งด้านบนนะฮะตำแหน่ง ด้านบนของใบที่ไม่ได้รับซื้อกับใบที่รับซื้อต่างกันอย่างไรรู้นะครับดูนะครับดูนะฮะอาจารย์ให้ดูนะครับ เห็นไหมครับมาถึงจุดนี้เนี่ยท่านจะเห็นได้ว่านะครับใบล่างที่อาจารย์ซื้อเนี่ยไม่มีหมวดตัวเลขซึ่งจริงๆควรที่จะมีเห็นไหมครับแต่ใบนี้ไม่มีนะฮะไม่มีแต่มาติดอยู่ด้านบนเห็นไหมครับ เป็นหมวดตัวเลขสีแดงด้วยนะครับแบบนี้นะฮะอาจารย์ซื้อแพงนะฮะ มีหมวดตัวเลขสีแดงที่อยู่ด้านบนแบบนี้ด้วยนะครับอาจารย์ซื้อแพงนะฮะต้องบอกว่าแพงเลยนะครับนี่ฮะสังเกตดูครับเนี่ยความต่างอยู่ตรงนี้นะครับถ้าท่านเก็บใบนี้มากๆเนี่ยฮะด้านหลังนี้มากๆเนี่ยนะครับโอกาสที่จะได้รับเงินแสนเงินล้านนี่สบายเลยหรือใครไปเจอแบบมีเป็นแหนบนี่นะฮะต้องบอกว่าแบบแจ็คพอตแตกเลยนะแจ็คพอตแตกเลยนะครับใครพบเจอนะครับในส่วนของธนบัตรที่เราพูดคุยกันในคลิปวิดีโอนี้ก็สามารถแอดไลน์ ID มาได้เลยนะครับโดยไม่ต้องทำใบรับรองนะครับที่โชว์อยู่บนหน้าจอนะครับสยาม FC 555นะครับแล้วก็ด้านล่าง @801AXIR นะครับในส่วนของ @801AXIR นี่ทุกคนอย่าลืมใส่แอดด้านหน้าด้วยนะครับพิมพ์เข้าไปใน ID เนี่ยนะครับพิมพ์ตัวแรกก็คือตัวแอดนั่นแหละก็คือ A ม้วนหางนั่นแหละและตามด้วย 801AXIR ครับขอบคุณทุกท่านที่เกียรติติดตามรับชม Siam Channel นะครับฝากแชร์คลิปวิดีโอนี้ออกไปเพื่อให้กับเพื่อนๆนักสะสมหรือว่าญาติพี่น้องที่เรารู้จักนะครับเผื่อเขามาดูคลิปนี้และถ้าเจอแบงค์แบบนี้ได้นำมาขายนะครับบางคนอาจจะมีเป็นแหนบ2แหนบนะฮะเก็บเงินแสนเงินล้านได้แบบสบายๆจาก Siam Channel ครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ